รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองพี่น้องในเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์กับสาระธรรมมีสไตล์ในรายการพุทธปัญญาภิรมย์เช่นเคยนะคะ
โดยวันนี้ค่ะท่านเจ้าคุณพระศรีวชิรานุวัตรเจ้าอาวาสวัดพายัพจังหวัดนครราชสีมายังคงมีเรื่องราวน่าสนใจมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมกันต่อในช่วงนี้ธรรมาภิรมย์ค่ะ ช่วงธรรมาภิรมย์
เวลาพระท่านให้พร ท่านก็จะให้โยมด้วยภาษาบาลีว่าอายุวัฒโกบ้าง ธนวัฒโกบ้างสิริวัฒโกบ้าง ยศวัฒโกบ้างพลวัฒโกบ้าง วรรณวัฒโกหรือแม้แต่ สุขวัฒโก ซึ่ง ในชีวิตของเราเนี่ยเราก็ต้องการอายุ มีโยมท่านใดบ้างที่ไม่อยากมีอายุ ก็อยากมีอายุยืนทั้งนั้น เวลาพระท่านให้พรท่านจึงบอกว่าอายุวัฒโกนะโยมนะซึ่งก็แปลว่าขอให้โยมมีอายุ มาก อายุ ยั่งยืนอายุเจริญเจริญด้วยอายุ อันนี้ก็เป็นพรประการแรกที่มาวันนี้อยากจะให้โยมทั้งหลายได้มีอายุเรียกว่าอายุวัฒโกทุกท่านทุกคน ให้เจริญด้วยอายุ แต่การจะเจริญด้วยอายุ ก็ต้องดูอาหารด้วยนะโยม อาหารก็ต้องมีทานมีรับประทาน อาหารก็ต้องมีประโยชน์ จึงอายุจึงจะเจริญ แล้วสิ่งสำคัญอารมณ์ก็ต้องดีด้วย อารมณ์ สดชื่น อารมณ์ดีอารมณ์มี ความรู้สึกปรารถนาดีต่อคนอื่นๆอย่างนี้เรียกว่าอารมณ์ดีแล้วสิ่งสำคัญก็ยังต้องมีอากาศ หายใจด้วย ถ้าไม่มีอากาศก็หายใจไม่ได้ แล้วสิ่งสำคัญที่จะทำให้ชีวิตของเรารุ่งเรืองก้าวหน้าก็คือการไร้โรคไร้ภัย จิตใจที่มีเมตตาต่อคนอื่น อย่างนี้จะทำให้เรามีอายุมั่นขวัญยืน มีอาหารมีอารมณ์มีอากาศ มีออกกำลังกายด้วย ไร้โรคไร้ภัยและสิ่งสำคัญมีเมตตาจะทำให้มีอายุยืน ประการที่สองที่เราปรารถนาก็คือธนวัฒโก แปลว่าเจริญทรัพย์ มีทรัพย์มีเงินมีทองเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี อย่างนี้ก็อยากมีอยากเป็นทั้งนั้น มีใครบ้างที่อยากยากจน มีใครบ้างที่ไม่อยากมีอะไรเลยไม่อยากกินข้าวไม่อยากแต่งตัวไม่มีทุกคนก็อยากมีทั้งนั้นทรัพย์สมบัติพอได้ใช้เป็นประโยชน์สร้างบุญสร้างกุศลอย่างนี้เรียกว่าธนวัฒโกพรข้อสองนี้ก็ให้โยมมีทุกคนนะ เรียกว่ามีทรัพย์กันทุกคน พรข้อที่สาม พูดถึงความรุ่งเรืองก้าวหน้ามีชีวิตที่ไม่หยุดนิ่ง พัฒนาไปเรื่อยท่านเรียกว่าสิริวัฒโก เป็นชีวิตที่ได้อะไรใหม่ๆมีอะไรใหม่ๆมีความรุ่งเรืองอยู่เรื่อยมีความก้าวหน้ามีการพัฒนาอยู่เรื่อย ไม่ชีวิตไม่ตกต่ำมีแต่ความรุ่งเรืองก้าวหน้าเป็นพระบวชมาแล้วก็ก็ต้องรุ่งเรืองในสมณเพศ เจริญด้วยคุณธรรมสัมมาปฏิบัติอาญาติโยมก็เช่นเดียวกัน ทำธุรกิจการค้ามีลูกมีหลานก็ปรารถนาอยากจะให้มีความรุ่งเรืองกันทั้งนั้นเพราะฉะนั้นขออวยพรนี้ให้โยมทุกคนมีสิริวัฒโกรุ่งเรืองด้วยหน้าที่การงานชีวิตลูกหลานดีพรอีกข้อหนึ่งซึ่งพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ก็คือเรื่องยศตำแหน่งหน้าที่ ใครก็ตามที่มีหน้าที่ก็ให้รุ่งเรืองก้าวหน้าเรียกว่ายะสวัฒโกซึ่งหลายๆท่านก็ปรารถนา ทำงานตำแหน่งนี้ก็อยากจะขึ้นตำแหน่งนั้นอันนี้เป็นเรื่องความปรารถนาพื้นฐานของมนุษย์ เราทำหน้าที่อะไรเราก็อยากจะเจริญรุ่งเรืองเรียกว่ายศ โบราณท่านสอนเอาไว้ว่า ยศและลาภย่อมมาสู่ผู้ขยัน สติมั่นสะอาดล้วนคิดถ้วนถี่ ทั้งอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนดีไม่ประมาทอย่างนี้ดีนักแล เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยพระ สามรูป ไปธุดงค์เป็นพระลูกศิษย์อาตมาเล่ามาเล่าให้ฟัง ไปธุดงค์ในป่า แล้วก็ไปหลงป่าห้วยขาแข้ง ซึ่งเป็นป่าใหญ่หลงเข้าไปหลายสิบยี่สิบกิโล หลงเข้าไปแล้วไปเจอ สัตว์หลายประเภทเช่นชะนีขาวก็มี เสือดำก็มี ช้างก็มีหมีดำก็มี ก็หลงอยู่ในป่าประมาณสิบกว่าวัน ไม่ได้ฉันข้าวเลย ใช้เนื้อเก้งเนื้อกวางที่มันตายแล้วไปตัด เอาเนื้อในกระดูกมาต้มน้ำเพื่อประทังชีวิต แล้วก็กอดคอกันว่าเราตายแน่ๆหาทางออกไม่เจอ ก็ได้แต่แผ่เมตตา ในขณะที่หลงป่าเข้าไปเข็มทิศมันก็ทำให้เราหลงไปเรื่อย ไปเจอกระดูกช้างใหญ่ กระดูกช้างใหญ่หัวพญาช้างน่าจะตายมาหลายสิบปี พระก็ไปอธิษฐานว่า ถ้าออกจากป่าห้วยขาแข้งได้เนี่ย จะเอากระดูกของท่านเศษของท่านไปบังสกุลไปทำบุญให้ ก็อธิษฐานก็ไปกอดนอนกอดหัวช้างเอาไว้ หมีดำมันก็เดินมาใกล้ๆมันก็มายืนมอง มันไม่ทำลายพระ เออแสดงว่าพระท่านมีบารมีมีเมตตาบารมีมาก ก็อธิษฐาน จากนั้นพอเข้าไปในป่าเนี่ยโยม ดวงอาทิตย์นี่มองไม่เห็นเลยเพราะไม้มันหนามาก พระก็หลงเข้าไปเนื้อตัวก็ถูก เอ่อไม้เนี่ยมัน เฉียวมันอะไรเลือดเต็มตัวไปหมดเลย อธิษฐานปั๊บพออธิษฐานปั๊บ วันต่อมา ต้นไม้ที่มันมันมืดมิดเนี่ยมันกลับขยายตัวออกเห็นแสงพระอาทิตย์ ก็เลยเอา กระดูก พญาช้างเนี่ยไปบังสกุลที่ที่ต่างอำเภอ ในช่วงขณะที่บังสกุลให้เนี่ยจากนั้นท่านมหาก็ไปจำวัดนอน แล้วก็ฝันว่า ฝันว่ามีพญาช้างน่ะเดินเข้ามาในความฝัน แล้วก็บอกว่าขอบคุณมากนะ ที่ทำบุญให้เรา เรื่องเหล่านี้ ท่านมหาเนี่ยต้องใช้สติอย่างมาก ถ้าไม่มีสติเนี่ยในการที่จะ ควบคุมตัวเองอยู่ในป่าเนี่ยอย่าว่าแต่วันสองวันเลยโยมอดข้าววันหนึ่งก็อยู่แทบไม่ได้แล้ว แต่นี่พระท่านอดข้าวตั้งสิบวัน ไม่ได้ฉันข้าวเลย เนื้อตัวผอมมากแต่ด้วยอาศัย สติและสมาธิในการภาวนาเนี่ยหล่อเลี้ยงชีวิต อาตมาจำได้ลำลึกนึกถึงพระเจ้าพิมพิสาร โยมเคยได้ยินไหมเรื่องพระเจ้าพิมพิสารที่ พระเจ้าอชาตศัตรูซึ่งเป็นพระโอรส ขังพ่อเอาไว้ในคุก คุกพระเจ้าพิมพิสาร ถ้าโยมไปที่อินเดีย ก็คงจะได้ไปเห็นบ้างคุกพระเจ้าพิมพิสาร เอ่อเมื่อพระเจ้าชาติศัตรูอยากจะขึ้นครองราชย์ก็ ก็จับพระราชบิดาขังไว้ในคุก จากนั้นก็ สั่งห้ามคนเข้าเยี่ยม เพื่อที่จะให้พระราชบิดาเนี่ยสวรรคตในคุก เอ๊ะหลายเดือนมาแล้วทำไม พระราชบิดาจึงไม่สวรรคต สืบไปสืบมาว่า สมเด็จแม่เข้าเยี่ยมบ่อยๆในขณะที่เข้าเยี่ยมเนี่ยพระนางก็ทาพวกงาพวก น้ำมันในตัวแล้วก็ให้พระราชสวามีเนี่ยเลีย ทำให้ชีวิตของพระองค์ยั่งยืนไปเรื่อย พระเจ้าชาติศัตรูทรงทราบอย่างนั้นก็สั่งเสด็จแม่ห้ามเยี่ยมพ่อ ก็ปล่อยจะให้ตายในคุก เอ๊ะหลายเดือนแล้ว ทำไมสมเด็จพ่อยังไม่สวรรคตเลย สืบไปสืบมาว่า สมเด็จพ่อเดินจงกรม นั่งสมาธิเดินจงกรมทุกวันไม่ได้เสวยพระกยาหารอะไรเลยแต่ทำไมอยู่ได้เป็นเดือน สืบไปให้ทหารไปดูเอ้า สมเด็จพ่อเดินจงกรมแล้วก็สวดมนต์ พระเจ้าชาติศัตรูทราบดังนั้นก็สั่งช่าง ไปเฉือนพระบาท ของพ่อเพื่อไม่ให้ เสด็จเดินจงกรม พระเจ้าพิมพิสารเมื่อถูกเฉือนพระบาทเจ็บปวดทรมานมาก เดินจงกรมไม่ได้ไม่ได้เสวยพระกยาหารอะไรเลยก็สวรรคต ในช่วงสวรรคต พระเจ้าชาติศัตรูซึ่งเป็นพระมเหสีก็ ก็ประสูติพระโอรส ก็ดีใจว่าเราได้ลูกชาย ก็เลยถามว่าแล้วพ่อเป็นยังไงบ้าง ทหารก็มารายงานว่าพระองค์สมเด็จพ่อได้สวรรคตแล้ว พระเจ้าชาติศัตรูก็เสียใจว่าโอ้พ่อของเราเนี่ยคงจะรักเราเหมือนเรารักลูก เพราะฉะนั้นกำลังของสมาธิ กำลังของภาวนาเนี่ยอยู่ได้ บางทีโยม กินข้าวไม่อร่อยเลย แต่นั่งสมาธิแล้วมันรู้สึกไม่หิว เวลาพระท่านปฏิบัติธรรมฉันไม่ค่อยได้เยอะเพราะว่ากำลังของสมาธิเนี่ยมันแรงมันทำให้ร่างกายอิ่มไปด้วย อันนี้เรียกว่ากำลังภายใน ขอญาติโยมทุกท่านมีทั้งกำลังภายนอกและกำลังภายในดังที่พระพุทธเจ้าประสาทพรไว้เรียกว่าพลวัฏโกทุกท่านทุกคนนะโยมนะ แล้วประการพรอีกข้อหนึ่งเรียกว่าวันวัฏโกแปลว่ามีเกียรติคุณมีชื่อเสียง มีคำสรรเสริญ ระหว่างคนที่เขาสรรเสริญเรากับด่าเราเนี่ยเราก็ต้องชอบคนที่เขาชมใช่ไหมโยม เพราะฉะนั้นพรข้อนี้น่ะ ทุกคนก็อยากมีอยากได้ก็คืออยากให้คนอื่นชมเรา ไม่อยากให้ใครมาว่าเรา อยากให้คนอื่นรักเราอันนี้เรียกว่าเป็นวรรณวัตโกมีชื่อเสียงมีเกียรติคุณ คุณงามความดีไปที่ไหนเขาก็ยกย่องไม่ใช่ไปที่ไหนเขาก็ นินทาใส่ร้ายเราไม่ชอบชอบแต่คำเพราะๆชอบแต่คำดีๆชอบแต่คำชม หรือว่าโยมไหนชอบเขาด่า ถ้าโยมชอบด่าแสดงว่าโยมผิดปกติแล้วนะ อ่าเราก็ต้องชอบเขาชมทั้งนั้นอันนี้ว่าเป็นพรข้อสุดท้าย สุดท้ายจริงๆก็คือสุขวัฒโกแปลว่ามีความสุข มีใครบ้างที่ไม่ชอบความสุข มนุษย์ รักสุขเกลียดทุกข์ ทุกคน ไม่มีใครหรอกที่โอ๊ยไม่เอาหรอกความสุขฉันอยากอยู่กับกองทุกข์ทั้งชีวิตไม่มีมีแต่อยากได้ความสุขกายและสุขใจ สุขกายก็มีเรื่องชีวิตไร้โรคไร้ภัยมีอาหาร มี อะไรที่สมบูรณ์ทางกายเรียกว่าสุขกายแต่สุขใจเนี่ยไม่ได้มีทุกคน หลายๆคนอาจจะสุขกายแต่ไม่สุขใจ บางท่านอาจจะไม่สุขกายแต่ก็สุขใจ อาตมาจำได้ว่าเมื่อหลายปีแล้วไปที่อินเดีย เรานี่หนาวมากช่วงธันวามกราเนี่ยเป็นเมืองช่วงนี้หนาว ในขณะที่นั่งรถไปเนี่ยอาตมาเห็นนักบวชเรียกว่าสัญญาสี สัญญาสีซึ่งเป็นนักบวชในนิกายหนึ่งของศาสนาเชนเนี่ยท่านไม่ใส่เสื้อ ลบสององศาเนี่ยเดินตามถนนอยู่ได้ยังไงเราเนี่ยทั้งหมวกทั้ง ไหมพรมทั้งถุงมือถุงเท้าหนาวแต่ว่าสัญญาสีเนี่ยท่านเดินไม่ใส่อะไรเลยถือกาน้ำ คือท่านเหมือนทุกข์กายอ่ะแต่ใจของท่านมีความสุข พอใจมีความสุขเนี่ยทุกข์ข้างนอกก็ลดไป เพราะฉะนั้นพรข้อนี้มีความสำคัญมากที่พระพุทธเจ้าทรง ประสาทให้ ชาวพุทธหรือญาติโยมสรรพสัตว์ทั้งหลายว่าขอให้สุขวัตโกขอให้โยมทุกคนทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจสิ่งที่เราอยากได้ก็คืออยากได้พรที่ว่ามานี่แหละ พรแปลว่าดี แปลว่าประเสริฐ พรตรงกับคำว่าพระซึ่งแปลว่าประเสริฐ ชีวิตที่จะดีและประเสริฐก็ต้องเป็นชีวิตที่อยู่ด้วยปัญญาด้วยสติ ในการดำรงชีวิต แต่ถ้าเราอยู่ ไม่มีสติไม่มีปัญญาการดำรงชีวิตอาจจะล้มเหลวก็ได้ ก็เลยอยากจะสนทนาธรรมกับญาติโยมทั้งหลายว่าปีใหม่เนี้ยเราน่าจะมองโลกในแง่ดี อะไรก็ดี เหมือนหลวงพ่อดีเนาะ มีคนไปฟ้องหลวงพ่อครับโยมมาทำความสกปรกในวัดอ่าดีเนาะ หลวงพ่อครับมีโยมยายมาบ่นอะไรให้หลวงพ่อทราบก็ไม่รู้ว่าหลวงพ่อไม่ออกมารับโยมเออดีเนาะ ดีเนาะตลอดเลยโยมก็เลยหมด เรื่องที่จะพูดแล้วไม่มีเรื่องอะไรจะฟ้องเพราะทุกอย่างดีเนาะหมดเลย นะโยมนะขอให้โยมมองโลกดีเนาะอาหารไม่อร่อยก็ดีเนาะ อาหารอร่อยก็ดีเนาะ หลานดื้อก็ดีเนาะ หลานนิสัยดีก็ดีเนาะ จำได้นิทานไม่ใช่นิทานโยมเป็นเรื่องจริงหลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตาราม สมัยหนึ่ง ท่านต้มฟักให้พระในวัดฉัน ต้มฟัก แล้วก็นิมนต์พระคุณท่านทั้งหมดมาฉัน แกงฟัก พระหลายรูปนั่งเรียงลำดับก็ถามว่าเป็นยังไงท่านอร่อยไหมอร่อยครับหลวงพ่อ องค์ที่สองเป็นไงโอ้รสชาติดีครับหลวงพ่อ อืมองค์ที่สามเป็นไงโอ้ไม่เค็มไม่เปรี้ยวพอดีพอดีหลวงพ่อไล่ไปเรื่อยพระสิบยี่สิบรูปนี่เรียงแถวมีแต่ชมหลวงพ่อ อร่อยจริงๆ พอไปถึงหลวงตาองค์สุดท้าย เป็นยังไงหลวงตาแกงฟักวันนี้อร่อยไหม เออให้ตอบจริงๆไหมครับขรัวโต คนโบราณเรียกขรัวโต เอาตอบมาเลยเป็นยังไงแกงฟักวันนี้ เออหมามันยังไม่เลย อ้าวหลวงพ่อสมเด็จโตเออดีเนาะพระเอานี่ดีเนาะคือดีหมดเลยจิตใจก็สบายใจมองโลกในแง่ดี มีเมตตา เมตตาแปลว่าความรัก ความปรารถนาดี ต่อคนอื่นต่อพี่ต่อน้องต่อลูกต่อหลาน ต่อคนที่รู้จักอย่างนี้เรียกว่ามีเมตตามีความรักช่วยเหลือเกื้อกูลดูแลกันเท่าที่ทำได้แล้วสิ่งสำคัญเนี่ยชีวิตที่ไม่ริษยาใครเลยจะเป็นชีวิตที่มีความสุข ก็ให้มองโลกว่าดีเนาะเนี่ยแหละแต่ถ้าเราริษยาใครเห็นคนอื่นได้ดีเราก็โกรธ เห็นคนอื่น เอ่อมาพูดอาจจะไม่ถูกใจเราเราก็โกรธอย่างนี้เราก็จะเกิดความไม่สบายใจความไม่สบายใจนั้นแหละจะบั่นทอน ชีวิตอายุให้สั้นลง แต่ถ้าโยมมองโลก งดงามแล้วทุกอย่างมันก็จะงดงามหมดถ้าอยากจะให้สุขใจก็คือต้องให้อภัย อะไรที่ผิดพลาด เราก็ให้อภัยกัน ไม่ถือโทษไม่โกรธเคือง เราจึงนิยมไปงานศพเพื่อขออโหสิกรรม อโหสิกรรมนั้นแหละคือการให้อภัยอย่าถือโทษโกรธเคืองกันนะในอดีตเคย ไม่ถูกใจกันบัดนี้ล้มหายตายจากไปแล้ว ก็ขอให้เป็นอโหสิกรรมอะไรเงี้ยพอเป็นอโหสิกรรมก็เป็นความสุขใจไม่ถือโทษโกรธเคืองกันอีกต่อไป เพราะฉะนั้นญาติโยมทุกท่านวันนี้ก็ก็ขอให้จิตใจดีจะได้ความสุขกายและสุขใจขออวยพรให้ญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่าน ขอบารมีพระพุทธเจ้า ขจัดป้อง พระธรรมเจ้าคุ้มครองสุขหันษา พระสงฆ์เจ้าขจัดภัยผ่องโสภา ขอให้สุขชาตินี้ชาติหน้าสถาพร ขอให้พระธรรมปกป้องคุ้มครองท่าน ให้ญาติโยมได้เบิกบานด้วยธรรมอันล้ำค่า ขอให้ท่านทั้งหลายเข้าถึงพระธรรมของพระสัมมาให้ญาติโยมมีชีวาเปี่ยมสุขทุกคืนวัน ขอเดชะคุณพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสิริศักดิ์มีหลักฐาน ขอเดชะคุณพระธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ขอเดชะคุณพระสังฆรัตน์กำจัดโรคให้เสื่อมโศกมีชนจนเกินไข ขอเดชะคุณพระไตรรัตน์ดังฉัตรชัยเจริญวัยเจริญศรีทวีพร ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย มีพุทโธโชคดี ธัมโมมั่งมีสังโฆสุขี มั่งคั่งร่ำรวยทรัพย์ทวีร่มเย็นเป็นเศรษฐีทุกท่านทุกคนเทอญ
เป็นเรื่องราวที่ให้แนวคิดกับทุกท่านได้ไม่น้อยเลยนะคะ ช่วงหน้าพี่เป็นหนึ่งจะมีอะไรมาฝากกันต่อ รอติดตามได้เลยนะคะ
ช่วงธรรมาภิวัฒน์ วันนี้เป็นหนึ่งมีเรื่องราวธรรมะมาชวนปุจฉาวิสัชนากันเช่นเคย เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
ตรงกับวัน เอ่อใบ้ได้ไหมคะ
จำ
อาสาฬหะ
น่าจะวิสาขบูชาค่ะ
มาฆบูชาค่ะก็ไม่ใช่อาสาฬหะ
กะอะไรวะจำไม่ได้
วันวิสาขบูชาค่ะ พระพุทธเจ้า ยอม
เราไปฟังเฉลยกันเลยดีกว่าค่ะ
วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา มีวันสำคัญอยู่สี่วันด้วยกัน ให้ญาติโยมจำง่ายๆ สาม หก หก แปด สาม หก หก แปด ในที่นี้ หมายความว่า วันเพ็ญเดือนสามเนี่ยตรงกับวันมาฆบูชา วันเพ็ญเดือนหก ตรงกับวันวิสาขบูชา และในเดือนหกนี้หลังจากวันวิสาขบูชานับไปเจ็ดวัน เป็นวันอัฐมีบูชาคือวันถวาย พระเพลิงพระบรมศพ พระพุทธเจ้า และเดือนแปดวันเพ็ญเดือนแปดคือวันอาสาฬหบูชา วันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก จึงเป็นวันพระพุทธเจ้า ตรงกับวันวิสาขบูชา วันมาฆบูชาตรงนั้นเรียกว่าวันแห่งพระธรรม เพราะพระพุทธเจ้าได้ประกาศธรรมมีภิกษุ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมารวมกันล้วนเป็นพระขีณาสพ ซึ่งเป็นพระที่ได้รับการอุปสมบทด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทาจากองค์สมเด็จพระบรมศาสดา วันเพ็ญเดือนแปดตรงกับวันอาสาฬหบูชา เป็นวันแห่งพระสงฆ์ มีพระสงฆ์รูปแรกในพระบวรพุทธศาสนา ท่านนั้นมีนามว่าพระอัญญาโกฏัญญะ สรุปแล้ว ญาติโยมจำง่ายๆว่าวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โดยสาระสำคัญนับได้สี่วัน วันพระพุทธเจ้าตรงกับวันวิสาขบูชา ขึ้นสิบห้าค่ำกลางเดือนหก วันแห่งพระธรรมคือวันมาฆบูชา ขึ้นสิบห้าค่ำเพ็ญเดือนสาม วันอัฐมีบูชาเป็นวันถวายพระเพลิงพระบรมศพนับหลังไปจากวันวิสาขบูชาเจ็ดวัน และวันของพระสงฆ์คือวันอาสาฬหบูชาตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด ดังนั้น วันแห่งพระพุทธเจ้ากล่าวคือวันวิสาขบูชาเป็นวันที่เราท่านทั้งหลาย พึงตื่น รู้เบิกบาน ตื่นในที่นี้ไม่ใช่ตื่นตูมหรือตื่นตระหนก แต่ขอให้เราเกิดความตระหนักในการดำเนินชีวิต เราควรจะรู้สึกตัวบ่อยๆ มีอะไรมากระทบมีอะไรมากระแทกมีอะไรมาทำให้เราขุ่นใจ ก็มีความรู้สึกตัวบ่อยๆและเบิกบานในความดีความเพียรที่เราได้ทำ อย่าท้อถอยในความเพียรและอย่าท้อถอยในความดี ทั้งหมดทั้งมวลจึงเป็นสาระสำคัญในวันแห่งพระพุทธเจ้ากล่าวคือวันวิสาขบูชาขออนุโมทนา
ขอบพระคุณสำหรับการติดตามและขอบพระคุณสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านมอบให้เสมอมา และพบกันใหม่ในเช้าวันเสาร์และอาทิตย์หน้านะคะ
สำหรับวันนี้ได้เวลาที่เราทั้งสองคนต้องขอลา ขอธรรมะโปรดรักษาทุกท่านให้มีความสุขทุกคืนวัน ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ